พาไปดูครับพืชอายุสั้นนะฮะแต่พืชอายุสั้นมันก็เยอะนะแล้วจะปลูกขายอะไรดีที่ขายดีพาไปดูที่นี่ครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับคุณจินดาผาทองทีนะครับหรือว่าคุณดาครับอยู่ที่อำเภอเมืองสงขลาครับใช้พื้นที่ไม่ต้องเยอะ ไร่ครึ่งเท่านั้นเองแบ่งออกเป็น 2ส่วน
อืม
ครึ่งแรกเนี่ยปลูกแตงกวา ครึ่งที่2นะฮะปลูกบวบเหลี่ยมครับและใช้เวลาแค่30วันเท่านั้นเองฮะเก็บขายได้แล้วนี่แกบอกว่า ไม่ต้องดูแบบไม่ต้องดูแลนานๆถึงจะได้รายได้ไงแต่อันนี้เนี่ยแค่30วันเก็บขาย
ค่ะ
เป็นเงินหมุนไงอย่างนี้เรียกว่ากระแสเงินสดเยอะท่านผู้ชมนะฮะเก็บผลผลิตสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวสบายๆเลยนะฮะคุณดาบอกว่าครอบครัวตนเองเนี่ยจะขายผักแนวเนี่ยตลอดทั้งปีเลยครับแต่ละปีจะปลูกพืชหมุนเวียนกันประมาณ3รุ่น
อืม
ส่วนใหญ่แกจะเน้นไปที่พืชอายุสั้นครับเพราะว่าไม่ต้องรอนานไงอย่างที่บอกนะฮะเดือนกว่าๆเนี่ยเก็บขายได้แล้วพวกแตงกวาบวบเหลี่ยมถั่วฝักยาวสลับกันไปนะครับรุ่นนี้เนี่ยแกเลือกปลูกแตงกวากับบวบนะครับเพราะว่าเป็นพืชอายุสั้นให้ผลผลิตเร็วแล้วแกบอกปลูกง่ายและได้ราคาด้วยตลาดมีความต้องการสูงอันนี้เขาเรียกอะไรนะตลาดนำการผลิตไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะใช่
ใช่ไหมไม่อย่างของพี่เมื่อสักครู่นี้แกบอกว่าแกชอบอินทผลัม
ก็เลยปลูก
ก็เลยปลูกอินทผลัมแล้วก็วางแผนขี้เกียจไปลงมือปลูกอะไรบ่อยๆเก็บขายอย่างเดียวแต่กว่าจะเก็บขายได้มันก็ต้องรอนานนิดนึง
ใช่ใช้เวลา
ใช่ไหมฮะ อันนี้ผมถึงบอกว่าแล้วแต่จริตของคนปลูกเลยคุณวางแผนแบบไหนคุณชอบแบบไหนแต่พี่คนนี้แกบอกว่าเอ้ยไม่ต้องดูแลเยอะ
อืม
ขายได้ราคาความต้องการตลาดกินอยู่ตลอดทั้งปีท่านผู้ชมฮะตอนนี้ครบ30วันแล้วเก็บขายได้แล้วแล้วเก็บได้ทุกวันนี่ขนาดไร่ครึ่งนะท่านผู้ชมนะ
สูงด้วย ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช้พื้นที่น้อยมาก
ใช้พื้นที่น้อยนะถ้าเทียบกับต่างจังหวัดอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่เก็บขายได้ทั้งวันทุกวันเลยท่านผู้ชมนะฮะแต่ว่ามันก็ถ้าแรกๆอะมันก็เยอะอยู่แต่พอเก็บไปเก็บมาผลผลิตก็ทยอยลดลงนะครับท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
อ่ะบวบเหลี่ยมนะฮะให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่เริ่มให้ผลผลิตเลยและมีแม่ค้ามาซื้อถึงหน้าบ้าน ดูราคากันหน่อยแตงกวาโลละ14บาทบวบครับโลละ20บาทคุณดาบอกมีรายได้จากการขายแตงกวาและบวบเหลี่ยมทุกวันวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 1,800 บาท
โอ้โห
พอไหมจ๊ะ
วันละนะ
<laughs> วันละ 1,800 บาทฟังเสียงของพี่ดาหน่อยครับ
ปลูกบวบนี่ประมาณ30วันนะบวบตั้งแต่วันเริ่มปลูก แล้วก็ได้ใช้เวลา30วันก็เก็บเกี่ยว ผลผลิตนี่แหละ ได้เก็บอยู่ประมาณ2 เดือนเศษๆ บวบมัน ต้องเติมปุ๋ยอะไรมันเรื่อยๆมันก็ต่อยอดแบบเนี้ยอีกที่หลัง ต่อยอดมาไหมมันก็ลงลูกไม้สวย ประมาณเนี้ยค่ะ2 เดือนถึงแล้วอีกครึ่งนึงก็เป็นแตงกวา แตงกวานี่หลังจากวันที่ว่าเรา พอปลูกเนี้ย ประมาณ28วัน28วันถึงจะได้เก็บผลผลิตลูกเนี้ย